ร่างพระราชบัญญัติเงินเดือนและ เงินเดือนประจำตำแหน่งของข้าราชการพลเรือนกลาโหมพศ นับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่บุคลากรของกระทรวงกลาโหม จะได้รับการดูแล จัดการเรื่องเงินประจำตำแหน่ง แต่ท่านประธานครับในกระทรวงกลาโหม ไม่มีเฉพาะทหาร ไม่มีเฉพาะที่จะแยกเป็นข้าราชการพลเรือน ยังมีบุคลากรที่เรียกว่าลูกจ้างประจำ หรือพนักงาน ประจำ ลูกจ้างชั่วคราว ผมไปที่บิ๊กซีสะพานใหม่ครับ ไปทำธุระ ผม เห็น คนคนหนึ่งมายกมือไหว้เพราะเขาจำผมได้ เขาแนะนำว่าเขาเป็น ลูกจ้างประจำทำงานที่กระทรวงกลาโหม กรมที่อยู่ใกล้ๆกับสภาแห่งนี้แหละครับ กรมอุตสาหกรรมทหาร ทั้งชีวิตเป็นลูกจ้างประจำ แต่พอเกษียณอายุไปเขาบอกว่า สวัสดิการ เงิน รักษาค่าพยาบาลต่างๆจะไม่ได้รับ ผมถือโอกาสนี้พูดโดยสารไปกับพรบเงินประจำตำแหน่งข้าราชการพลเรือน เพราะผมไม่อยากให้ทางกระทรวงกลาโหม ลืมบุคลากรที่อยู่เบื้องหลังเสริมศักยภาพให้แก่นักรบ ที่จะรบกับข้าศึกที่จะมารุกรานประเทศเรา อยากให้ดูแลเขาไปพร้อมๆกันครับ ฝากไปถึงคณะกรรมาธิการวิสามัญด้วย ดูแลต้องดูแลคนให้หมด ดูแลอย่าให้ตกบกพร่อง อย่าเห็นลูกจ้างประจำ เป็นเพียง คล้ายๆว่าคนใช้ของทหารไม่ถูกนะครับ เขาเป็นมนุษย์เป็นคนที่ทำให้กระทรวงกลาโหม ได้ขับเคลื่อน งานต่างๆสำเร็จลุล่วง จึงอยากฝากหรืออยากถามท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนี้เร็วๆท่านจะแก้ไขปัญหาที่ลูกจ้างประจำเขาประสบพบเห็น ในการที่จะเบิกจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลหลังจากที่เขาทำงานรับใช้ชาติมาตลอด การที่จะลดนายพลนั้นผมคิดว่าถูกต้อง แต่ก็ต้องคิดดีๆนะครับ คุณหมอเชิดชัยอยู่ข้างซ้ายมือผมเนี่ย ลดนายพลแต่ไปโผล่กองทัพหมอ หมอจะไม่มียศนะครับ เหมือนตำรวจเหมือนกันผมเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา กฎหมายของตำรวจก็จะลดไม่ให้มียศถาบรรดาศักดิ์ เพราะโลกธรรมครับได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทา ได้ยศมากเท่าไหร่ติดนายพลเท่าไหร่นึกว่าตัวเองเป็นนายพลจริงๆครับ ขาลอยไปเลย ผมอยากให้ทุกคนเป็นคนธรรมดา มองคนหนึ่งให้มองทะลุ อย่าให้ขาดตกบกพร่อง จึงขอโดยสารท่านรัฐมนตรี ได้โปรดเมตตา คนที่อยู่ในฐานะเดียวกันกับท่านซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ย ได้มีโอกาส ได้รับสวัสดิการเงินเดือนเงินเพิ่มเช่นเดียวกันกับข้าราชการหรือเช่นเดียวกันกับข้าราชการทหารที่ท่าน เป็น คนนำอยู่ใน กองทัพเลยอย่าปล่อยปละละเลยเขานะครับ นายไตรรงค์บุญเลิศนะครับฝากชื่อแต่อย่าไปทำอะไรให้เขานะครับ เพราะบางคนบอกว่าถ้าอยู่กระทรวงกลาโหมท่านอย่าเอ่ยชื่อผมนะนี่ผมก็เป็นความลับนะครับ ท่านกล้าหาญมากคุณไตรรงค์บุญเลิศเนี่ยบอกว่าพวกผมมีทุกข์อยู่อย่างนี้ร้องทุกข์เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมอภิปรายไปนี่มาหลายยุคหลายสมัยแต่ไม่ขับเคลื่อนทหารก็เอาเฉพาะทหาร ข้าราชการพลเรือนแยกออกมาก็คือกองทัพหมอกองทัพพยาบาลกองทัพอะไรต่างๆที่จะมาสู้กับกองทัพสีเขียวของท่านในอนาคต ไม่ทราบว่าผมอภิปรายลุกขึ้นในพรบฉบับเดียวกันหรือไม่เพราะเป็นบุคคลที่อยู่ในกระทรวงจึงขออนุญาตโดยสาร ฝากทางรัฐมนตรีและฝากทางคณะกรรมาธิการวิสามัญโปรดให้ความเป็นธรรมเสมอภาคแก่บุคลากรในกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นฟันเฟืองเล็กๆทำให้เครื่องยนต์กองทัพขับเคลื่อนไปสู่ความเป็นเอก ความเป็นเลิศของกองทัพ ที่มีประสิทธิภาพเล็กแต่มีประสิทธิภาพต่อไป จึงขอสอบถามไปในตัวนะครับว่าลูกจ้างประจำหรือพนักงาน ประจำข้าราชการประจำต่างๆเนี่ยดังที่ผมอภิปรายจะมีโอกาสโดยสาร เข้าบรรจุในคณะกรรมาธิการวิสามัญแปรยติเพิ่มมาตราใดให้เขามีส่วนประโยชน์ ให้ได้ในคราวเดียวกัน ในกฎหมายฉบับนี้จะได้หรือไม่ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ต่อไปก็เชิญท่านรองศาสตราจารย์สุรวาท ทองบุ